สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่แท็กอันเทคุสายสปีดตัวละครอย่างฮินามิหญิงสาวที่เติบโตอยู่โดยเราจะเปิดทั้งหมด200ใบมาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือไหมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับจากนี้ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยผมมีแล้วเว้ยเพราะว่าผมมาเติมมานะแต่ว่ามันเป็น0ดาวไงการที่เราจะให้มันเล่นได้เนี่ยต่ำๆต้อง3ดาวนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดตัวละครใหม่อย่างฮินามิหญิงสาวที่เติบโตอยู่นะครับมาดูกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียง20 บาท35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ภาคคะแนนฟรีไฟระบอกว่าคันใหม่แล้วก็เกมมันอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้ที่ใช้ด้วยครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะครับตอนเนี้ยน้องๆในกิลด์ผมนะครับต่างพากันแบบว่าร้องไห้กันระงมเลยนะบางคนก็แบบว่า150ใบได้1ดาวบางคน240ใบ3ดาวแล้วมันออกยากออกเย็นอะไรกันขนาดนั้นนะก่อนอื่น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์มือทองนะเดี๋ยวผมเอาฮินามิตะปบไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วก็ไล่ตะปบมันรวดๆเลยมา เดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลยนะ น้องๆในกิลด์ผมมันจะได้รู้ไงว่ามือทองของจริงเป็นไงนะเพราะว่ามันอ่ะไม่ยอมมาเล่นด่านพวกนี้ไงการที่เราจะมือทองเนี่ยเราต้องมาเล่น3ด่านนี้เอาเพชรให้ครบก่อนเว้ยแล้วค่อยไปเปิดบางคนแบบตื่นมาปุ๊บเปิดเลยไงพอเปิดเลยปุ๊บเกลือไง พอเกลือปุ๊บทำไงคราวนี้โอ้โหร้องไห้ดิแต่ผมเนี่ยคือผมมันมีสูตรอยู่แล้วไงไม่ว่าผมเปิดตัวไหนสูตรผมเยอะ สูตรผมมันเยอะก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาเคลียร์ด่านพวกนี้หาเพชรก่อนแต่ประเด็นคือตั๋วผมมีเยอะอยู่แล้วเว้ยวันนี้ผมจะเปิดแบบ200ใบล้างตู้นะมาดูว่าถ้าเราล้างตู้เนี่ยเราจะได้ที่นั่งไม่กี่ตัวนะแบบหลับตากดยังได้เลยเนี่ยการ์ดตัวละครเนี่ยหลับตากดยังชนะเลยอ่ะคอยดูนะตอนนี้ชนะแล้วอ่ะชนะได้แล้ว1ด่านปุ๊บนี่เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมเก็บ3ด่านปุ๊บเดี๋ยวผม จัดเลย200มาด่านที่1เรียบร้อยนะปุ๊บ จริงๆตัวละครเนี่ยตอนที่มาใหม่ๆนะเอาจริงว่าโคตรแพงอ่ะตอนที่มาแบบลูกโซ่อ่ะผมต้องเติม2รอบด้วยคือเติมไปครึ่งหนึ่งเพื่อให้ได้50เศษแล้วก็เติมอีกรอบหนึ่งให้ได้50เศษนะ <laughs> คือกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือทรมานมากนะตอนเนี้ยเขาเอามาลงในตู้แล้วไงพอมันลงตู้ผมต้องจัดนะครับปุ๊บโบ๊ะไอ้นี่มันโหดเกินนะไอ้งอกนี่ก็โหดเกินนะเดี๋ยวผมจะตะปบไอ้งอกก่อนไอ้งอกก็ยิงดีจังเลยเฮ้ยฮัลโหลมึงเล่นคนเดียวเลยไหมปุ๊บโอเคตอนนี้นกฮูกเราติดวีคนะงานเข้านะเดี๋ยวผมจะเอาโทกะไปไล่ตะปบมันแล้วกันนะปุ๊บมา นี่เป็นงานสะบัดปีกสะบัดปีกไว้ต่อนะแล้วนี่ครับเลนจิเข้าไปตะปบต่อยนะแบบว่า ยิงแบบมันยิงรัวเกินอ่ะแม่งยิงอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> แม่งยิงอยู่คนเดียวเลยนะโอเครอบนี้แหละเอานกฮูกนะครับแล้วก็เลนจิกับต่อยหน้าแหกเลยฟุบมาไป นกฮูกก่อนเลยนะครับแล้วก็ฟุบเลนจิเข้าไปนะครับปุ้มโอเคมัดระเบิดนะฟุบแล้วก็ ระเบิดอีกทีหนึ่งฟุบแล้วก็ฮินามิไปฮินามิมา buff อะไรตอนนี้ล่ะฟุบผมกดแบบกดสุ่มสี่สุ่มห้าไปไงรีบไง ฟุบมาโอเคเดี๋ยวรอบนี้แหละเอานกฮูกตะปบเหมือนเดิมนะปึ๊บแล้วก็ฮินามิก็ไม่ขึ้นมาเลยนะโอเคมันชอบขึ้นมาตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้โห แทนที่จะปิดแบบง่ายๆนะขึ้นมาแบบ ยี่โอเคเรียบร้อยปุ๊บบุกไปหนึ่งทีโอเค ปืดเข้าไปนกฮูกนะนกฮูกปุ๊บแล้วก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วฝั่งมันตัวยิงเยอะว่ะ <laughs> ฝั่งมันแบบว่ามีประมาณมือปืนมา3คนอ่ะ ฝั่งว่ามือปืน3คนนะฝั่งเราแบบมือปืนน้อยไงให้กูจะบัฟอะไรหลายทอกหลายรอบวะเนี่ยนั่นนะผมก็เพิ่งตื่นได้สักพักนะครับก็เลยต้องรีบมาเคลียร์ต่างๆอะไรให้เรียบร้อยนะเคลียร์ quest เสร็จผมก็เลยรีบมาทำการจะรีบเปิดนะผมจะได้รีบเปิดแล้วก็ไปเคลียร์ quest ต่อนะเพราะช่วงนี้โหมดมันเยอะโหมดมันเยอะฮะไม่เล่นก็ไม่ได้นะไม่เล่นก็ไม่มีของแค่นั้นเองนะฟุบบับบุ้งเรียบร้อยโอเคเหลืออีกหนึ่งด่านด้วย เหลืออีกหนึ่งด่านผมจะเปิดแล้วทุกคนมาดูกันว่าผมจะมือทองหรือเปล่าเดี๋ยวผมจัดก่อน200ใบเลยเอาแบบรวดเดียว200เลยเปิดให้เด็กมันดูเปิดให้เด็กในกิลมันดูให้มันรู้ว่ามือทองเป็นยังไงปุ๊บมารอบสุดท้ายนะครับด่านที่3นะผมจะได้อีก300เพชรนะปุ๊บมารอบนี้ผมเอาจริงนะแบบว่า ผมจะพยายามปิดให้ได้ภายใน2 turn นะโอเคฝั่งมันมีมือปืนอีกนะ โอเครอบนี้เดี๋ยวผมจะเมื่อกี้ไอ้โล้มันยิงเราอย่างเดียวใช่ไหมรอบนี้ผมจะปิดมันปุ๊บปุ๊บโอเค บัฟเรียบร้อยนะไปครับนี่เราก็กระปบไปหนึ่งทีแล้วก็สะบัดปีกปุ๊บแล้วก็สะบัดปีกแล้วก็ระเบิดโอเคฝั่งมือปืนนะครับมือปืนเริ่มไล่ยิงแล้วจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็สับมาหนึ่งทีนะโอเค ปึ๊บโบแล้วก็ไอ้งอกก็ยิงมานะโอเคตอนนี้เราไม่มีตัว buff อีกแกเห็นไหม มันไม่ค่อยขึ้นมา buff อะไรตอนนี้นะเว้ยยิ่งคนยิ่งแบบว่ารีบๆอยากโชว์มือทองละ แล้วก็ไม่ค่อยขึ้นมือจริงๆนะฟุบโอเคระเบิด ปุ๊บแล้วก็ระเบิดโบเรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่งโอเคล่วงไปหนึ่งละจังหวะนี้เดี๋ยวจับ10ใบแรกก็ออกละฮินามิไม่ได้ออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นหรอกปุ๊บโอเคมาแล้วก็ buff แล้วก็สะบัดปีกโอเค เลนจิต่อยหน้าแหกเลย บุ้ง ไป บุ้งเรียบร้อย โอ้ยเหลือแป๊ะหนึ่งไม่ตาย <laughs> เหลือแป๊ะหนึ่งไม่ตายนะโอเคเอาเลนจิไปตะบันหน้ามัน เรียบร้อยเย้ <laughs> เรียบร้อย3ด้านผ่านไปเรียบร้อยนะคราวนี้ได้เวลาที่ผมจะเปิดรัวๆแล้ว มาดูกันว่าวันนี้ผมจะมือทองหรือเปล่าโอเคเราต้องหาเพชรมาปลอบใจเราไงเผื่อแบบว่าเราเกลือไงแต่ว่าพอเราเกลือเนี่ยเราก็มีเพชรไว้หลอกไงฟึบโอเค10ใบมาฟึบ10ใบไม่ออกนะต้องวาดดาวก่อนเลยนะแล้วก็กดที่ปลายเก้าอี้แล้วกดข้ามปึ๊บไม่ได้ไม่เป็นไรรอบที่2ดูมาแน่นอนสีม่วงเฮ้ยไม่ออกว่ะ <laughs> กดปลายเก้าอี้เหมือนเดิมนะอันนี้วาดดาวละ ไม่ออกรอบที่3เนี่ยถ้าวาดดาว <laughs> เป็นไงน้องน้องเป็นไงโอ้โหอยากให้เด็กในกิลมาเห็นจริงๆเลยวู้ฮู้วู้ฮู้3รอบครับได้มาแล้ว1ตัวครับต่อเลยครับปุ๊บรอบนี้ไม่มาว่ะต้องวาดดาวว่ะต้องวาดดาวแล้วกดที่ปลายเก้าอี้เหมือนเดิมนะปุ๊บโบไม่มารอบที่5มาแน่ไม่มาเดี๋ยวลองวาดวงกลมดิวงกลมแบบวงกลมยาวๆเลยวงกลมยาวๆแล้วก็กดข้ามไปปุ๊บรอบที่6ดู ปุ๊บมาแน่รอบนี้ ไม่มาว่ะดาวในชัวร์สุดละดาวเชื่อผมดิสูตรนี้แล้วกดที่ปลายเก้าอี้โอเครอบที่7ต้องมาปุ๊บ เออว่ะเริ่มออกยากก่อนที่มึงบอกแล้วน้อง <laughs> รอบที่8อะไรวะน่ะ อ๋อโห กดที่ปลายเก้าอี้ปุ๊บ ไม่ได้ว่ะเฮ้ยรอบที่9น้องนี่ไงนี่ไงรอบที่9ฮินามิฮินามิชัวร์ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหไอ้นี่กู SSS แล้วรอบที่100ว้า เนี่ยมันชอบหลุด rate แบบนี้ช่วงหลังๆอะเวลาเราตัวละครตันแล้วอะเดี๋ยวกดเดินฮินามิแน่นอนโอ้โห กูจะรั่วกูจะรั่ว110ใบ วงกลมตอนนี้วงกลมแล้วเราก็วาดวงกลมที่ปลายเก้าอี้อันนี้เป็นสูตรแล้วรอบถัดไปจะเป็นสีม่วงฮินามิปุ๊บ ไม่มาว่ะ วาดดาวอย่างเดียวไม่ต้องกดปลายเก้าอี้รอบนี้ไม่ได้ว่ะ130แล้วว่ะ โอเคโอเคสีม่วงฮินามิแน่นอนรอบนี้กดข้ามไปเลยไม่ต้องมายุ่ง กูว่าว้ายดาวกูตายแล้วเอโตอีเวเน่140รอบนี้ฮินามิโอเค150ว้ายวาดดาว วาดดาวแล้วกดที่ปลายเก้าอี้ฟุบโบเข้ามาหนึ่งทีโอ้โห160วงกลม แล้วก็วงกลมแล้วก็วงกลมปุ๊บ ต่อไป170มาแน่ปุ๊บไม่มาว่ะดาวว่ะ ดาวก็กดปลายเก้าอี้เหมือนเดิมนี่เป็นสูตรปุ๊บ180มารอบนี้มาข้ามไปเลยมันต้องมี ยา190ว้า ข้ามแม่งไปเลย200การตีฟุบโบเรียบร้อยฮินามิบาบเรียบร้อยมาดูกันว่า200ใบของเราเนี่ยเราได้ฮินามิมาทั้งหมดกี่ตัวนะเดี๋ยวเลื่อนไปหาฮินามิก่อนโอเคตอนนี้คือ0ดาวนะ0ดาวนะโอเคอุ้ยยาวครับยาวครับโบครับ โบครับ โบครับ <laughs> 200 ใบ4ดาวครับน้องๆ บอกแล้วให้ทำสูตรแบบพี่นะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะ โอเค ผมก็ได้ทำการเปิดให้ทุกคนได้รับชมนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ใน EP ถัดๆไปนะ ก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบ อย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม